สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportnewsTDED เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าวงานหยาบแล้ว Christian Eriksen พูดผ่านสื่อแคสเปอร์ฮุนมันกุนซือทีมชาติเดนมาร์กบอก Christian Eriksen ปวดท้องก่อนเจอเยอรมนีแต่ยังน่าจะลงเล่นรอบ 16 ทีมสุดท้ายของยูโร 24 ได้แม้ว่าจะไม่ได้ลงซ้อมกับทีมก็ตามแคสเปอร์ฮุนมันเทรนเนอร์ทีมชาติเดนมาร์กเปิดเผยว่า Christian Eriksen กองกลางคนเก่งของทีมมีอาการปวดท้องกระทันหันแต่เสริมว่าเขาน่าจะยังช่วยทีมได้ในเกมยูโร 2024 รอบ 16 ทีมสุดท้ายกับเยอรมนีในวันเสาร์ที่ 29 มิถุนายนนี้จนถึงตอนนี้อีริกเซนถือเป็นกำลังหลักของเดนมาร์กในศึกยูโร 2024 แต่เมื่อวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมาเขากลับมาไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมจนทำให้เกิดการตั้งข้อสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นคริสเตียนตื่นขึ้นมาพร้อมกับมีอาการปวดท้องโชคดีที่ตอนนี้อาการเขาดีขึ้นแล้วเราคาดว่าเขาจะพร้อมเล่นในวันพรุ่งนี้ ฮุนมันกล่าวในงานแถลงข่าวก่อนเกมการแข่งขันนอกจากอีริกเซนแล้วนั้นโทมัส ดาเลนี่ก็มีอาการปวดท้องเหมือนกันแต่ฮุนมันก็เชื่อว่าปัญหามันไม่ได้ร้ายแรงมากเราตัดสินใจให้พวกเขาไม่ต้องลงซ้อมก็หวังว่าพวกเขาจะพร้อมสำหรับนะผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติที่มีปัญหาแบบนี้เมื่อคุณมีหลายคนมารวมตัวกันเป็นเวลานานเอาละครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ